สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในเสาร์มื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆนะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากเซียนราชสีมานะคะ งวดที่ผ่านมาตัวเลขของเซียนราชสีมาเขามาเป็นสามโตโตดศูนย์หกเก้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเซียนราชสีมานะคะ เราเป็นผู้เฮ็ดตัวเลขอ่าอันตัวเลขกันให้เจ้ามือทั้งโคราชนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของเราเนี่ยเคยเขามาเป็นสามตัวตรงๆมาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องงวดที่ผ่านมาเขามาเป็นสามตัวโตดศูนย์หกเก้าค่ะ เมื่อนี้นะคะได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของเซียนราชสีมานะคะ แนวทางนะคะกสิมีตัวเลขอ่าสามตัวบนนะคะ แล้วก็สองตัวบนล่างเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเมื่อนี้ค่ะ ตัวเลขของเซียนราชสีมานะคะสิได้มาเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะ ค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
วันนี้มาติดตามเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่
ค่ะ
วันนี้คุณแม่มีเซียนไหนมาฝากคะ
ของเซียนราชสีมาลูก
โอ้เซียนราชสีมางวดที่แล้วเขาเข้าสามตัวโต๊ดนะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ อ่าเอาเลยนะคะ
จ้าจ้า
จ้า
แต่มันหลายตัวนะ
หลายตัวก็ไม่เป็นไรนะคะแม่
หลายตัวเหมือนเดิมมันแหละ
จ้า
จ้าแต่ว่าเขาทำเลขอั้นเพราะว่าทำหลายตัวอย่างนี้เนี่ยเขาถึงจะได้เปรียบ
อืมค่ะ จ้าคุณแม่
จ้าจ้าอ่ะ
ค่ะ
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามค่ะ
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์ค่ะ
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์ค่ะ
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์ค่ะ
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสามค่ะ
สองเก้าหก
สองเก้าหกค่ะ
สองห้าสอง
สองห้าสองค่ะ
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ค่ะ
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์ค่ะ
แปดหก
อันไหนนะคะ
แปดหกสาม
แปดหกสามค่ะ
จ้ะสามตัวแค่นี้แล้วก็สองตัวบนล่างนะ
จ้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
สี่แปด
สี่แปดค่ะ
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
สามแปด
สามแปดค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
เจ็ดเก้านี่แหละลูก
เจ็ดเก้าอ๋อค่ะคุณแม่
เลขอั้นเขา เนี่ยเลขอั้นเขาแบบว่าถ้า ออกสามถูกสามตัวก็ครึ่งหนึ่ง สามตัวโต๊ะก็ครึ่งหนึ่ง
จ้ะ อืม
แล้วก็ไอ้สองตัวเนี่ยไม่ว่าบนว่าล่างหรือกลับไปกลับมาก็แล้วแต่ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นี่แหละเขาจ่ายแบบนี้
อืมจ้ะคุณแม่
นั่นแหละงวดก่อนมันก็เลยไปเข้าไอ้เลขสามตัว
ใช่โอ้งวดนี้
มันเข้าตัวโต๊ด
งวดนี้อั้นเยอะนะแม่เนาะอั้นหลายตัวเลยเนาะ
อั้นสิบตัวบนนั่นแหละแต่ข้างล่างนี่ก็อั้นตั้งสิบสองตัว
อืม
ไอ้สามตัวนั้นคนละส่วนกันสองตัวคนละส่วนกัน
อ๋อ
มันก็อั้นเยอะแบบเนี้ยทุกงวดน่ะแหละลูกงวดก่อนก็สิบตัวคือกันเลขสามตัวน่ะ
อ๋อค่ะคุณแม่
อืมเลขสามตัวก็มีทีละสิบนั่นแหละเลข สองตัวนี่ก็แล้วแต่แล้วแต่น้อยแต่มาก
อืมแต่ว่าเขาเคยอั้นอั้นสามตัวนี่อั้นสะเออเคยสามตัวตรงเนาะตัวนั้นน่ะ
จ้ามันถูกถูกถูกมันถูกทุกงวดแหละบางงวดน่ะ
อืม จ้า
เป็นบางงวดน่ะนะลูกบางงวดจะ อั้นติดแต่โดยมากมันโดยมันจะอั้นได้อ่ะ
ค่ะ
เออโดยมากมันจะอั้นได้ ไม่สองตัวกับสามตัว
อืม
อั้นได้หมดแหละแต่ว่าพูดถึงว่า
จ้ะ
มันก็มีสิทธิ์ที่เขาจะ ถูก เขาจะอั้นได้ มากกว่าไม่ได้นะลูก
อืมค่ะคุณแม่
อืมมันก็จะไปทางเจ้ามือมากกว่าที่จะมาทางคนซื้อ
ใช่
นั่นแหละแต่บางคนเขาเจอเลขอั้นเขาก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ยลูก
อ๋อ ค่ะคุณแม่
จ้าจ้า
จ้ะ
แล้ววันนี้ก็จะไปดูอีก
ค่ะคุณแม่
ดูหวยอื่นอีกแต่ว่าของน้องแอมน่ะก็เดี๋ยวค่อยไปถามพ่อเขาใหม่ก็ได้หรือจะรวมยอดพระหน้าก็ได้
เนาะแม่เนาะ
อืมรวมยอดพระหน้าเป็นคลิปเดียวไปเลย
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะของน้องแอม อันที่งวดที่แล้วนี่พ่อเขาก็ตัด
จ้ะ ถูก
อ่าอันนั้นนะถูกเลยเนาะ
เมื่อพ่อเขาตัดเองเขาก็เลยถูกหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
หนึ่งเขาตัดหนึ่งเจ็ดเป็นเจ็ดหนึ่งด้วยอะไรด้วยเนี่ยแหละแต่เขาก็ถูกน่ะ
อ๋อ
เขาก็ถูกทุกงวดน่ะตั้งแต่เขาคบกับพวกเด็กพวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็ถูกนะ
ค่ะ
แต่มันไม่ถูกตรงก็ถูกโต๊ดอะไรอย่างเงี้ยของเขาน่ะ
ถูกใช่ อืมแต่ว่าก็เขาก็ถูกทุกงวดตั้งแต่ฟังมาเนาะแม่
เขา เออเขาก็ถูกทุกงวดของเขาอ่ะ
ค่ะ
เออตั้งแต่เขาว่ามีเด็กพวกนี้เข้ามาอยู่ด้วยอะไรพวกเนี้ยเขาก็ถูกตลอด
อืม จ้ะ จ้ะคุณแม่
แต่ทีนี้มันก็เป็นที่เราไปขอเขาเองน่ะเขาไม่ได้มาบอกให้เรานั่น
จ้ะ
เขาก็ไม่ได้บอกใครใครขอเขาเขาก็ให้อย่างเงี้ย
อืม
เออ
จ้ะ
เราอยากเอามาเป็นแนวทางก็ได้อย่างเงี้ย
จ้ะคุณแม่
ก็แล้วแต่ดวง
ค่ะเอาอย่างนี้ก็ได้นะแม่เนาะอาทิตย์หน้านี่ก็ ถ้าคุณพ่อเขาน้องเอ่อถ้าคุณพ่อของน้องตัดก็เอาชุดตัดมาเลยก็ได้นะแม่
ก็นั่นแหละแม่ก็ว่างั้นแหละเอา
อืม จ้ะ
เขาซื้อเลยดีกว่า
ใช่ใช่ค่ะคุณแม่
อืมเอางั้นแหละมันจึงจะไม่เยอะ
จ้ะ จ้ะคุณแม่ ค่ะ
จ้ะ
อ่ะขอบคุณคุณแม่มากๆวันนี้ของเซียนราชสีมานะคะแม่
จ้าจ้า
จ้ะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเนาะเดินทางใกล้ๆก็ขอให้ปลอดภัยนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ
จ้า จ้าโชคดีลูก
จ้า ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีลูก
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากเซียนราชสีมานะคะเซียนราชสีมาเล่าเฮ็ดตัวเลขชุดนี้ขึ้นมาให้อาจจะมือทั้งโคราชด้วยค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้ามีในนี่ทั้งเบิดในนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยถ้ามาตรง กันแบบนี้นะคะเพิ่นสิจ่ายเป็นตัวเลขที่จ่ายครึ่งหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาตัวเลขของเซียนราชสีมาเขามาเป็นสามตัวโต้นนะคะศูนย์หกเก้าเนาะค่ะเนาะอ่างวดนี้นะคะมาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนราชสีมานะคะ เป็นตัวเลขที่เพิ่นเฮ็ดให้ทั้งเจ้ามือนะคะไว้สำหรับเป็นตัวเลขอันเป็นตัวเลขกันเนาะค่ะเนาะตัวเลขสามตัวบนนะคะมีเก้าศูนย์สาม สามห้าศูนย์ แปดหกศูนย์ หกสี่ศูนย์ เก้าห้าสาม สองเก้าหก สองห้าสอง สองห้าศูนย์ เก้า หกศูนย์ แปดหกสามนะคะ วันนี้นะคะมาถึงตัวเลขสองตัวบนล่างค่ะมีศูนย์ สาม ห้าศูนย์ ห้าสาม สี่แปด สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สามแปด หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดเก้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะผิดถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทาง ดีๆแบบนี้นะคะจากเซียนราชสีมานะคะขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชพร้อมค่ะที่ได้ติดตามแนวทางของเซียนราชสีมาอ่ามาลงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ้านเฮาสุขุสุขคนได้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ